เครื่องพ่นละอองฝอยฆ่าเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ยู สองหกศูนย์ เครื่องพ่นละอองฝอยรุ่นเดียวที่สายการบินทุกสายการบินเลือกใช้ รัฐสภาเลือกใช้ AIROFOG U สองหกศูนย์ ในการพ่นฆ่าเชื้อป้องกันโควิด สิบเก้า สยามพารากอนเลือกใช้ AIROFOG U สองหกศูนย์ ในการพ่นฆ่าเชื้อโควิด สิบเก้า เป็นเครื่องที่ผ่านการทดสอบจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุขว่ามีขนาดของไมครอนไซส์หรือขนาดของละอองที่มีประสิทธิภาพดีที่สุดในโลก และสามารถป้องกันเชื้อโรคและกำจัดไวรัสโควิด สิบเก้า หรือเชื้อโรคมือเท้าปากไวรัส เอช วัน เอ็น วัน และเชื้อโรคต่างๆในอากาศ AIROFOG แบรนด์ชั้นนำระดับโลก